สวัสดีเพื่อนๆชาว PokemonGO ทุกคนนะครับก็วันนี้มาพบกับการอัปเดตกิจกรรมนะครับโดยกิจกรรมนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมที่มีทุกปี ปีละ1ครั้งนะครับก็คือเทศกาลเก็บเกี่ยวนั่นเอง ซึ่งมาในรอบนี้ปี 2025 นะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับในกิจกรรมเทศกาลเก็บเกี่ยวนะครับปี 2025 นะครับจะจัดตั้งแต่วันศุกร์ที่ 10 ตุลาคมเวลา 10 โมงเช้าจนถึงวันพฤหัสบดีนะครับที่ 16 ตุลาคมปี 2025 เวลา 2 ทุ่มโดยกิจกรรมนี้นะครับมาพร้อมกับโปเกมอนเปิดตัวใหม่นะครับเป็นร่างวิวัฒนาการอีกร่างหนึ่งของเจ้าคาจิชูนั่นเองนั่นก็คือเจ้าคามิชูแล้วก็คามิสึโอโรจินะครับโดยเงื่อนไขการวิวัฒนาการนะครับก็ยังยากเหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆอยากวิวัฒนาการคาจิชูนะครับไปเป็นคามิชูจะต้องมีลูกอมคาจิชูนะครับ200 เม็ดและไอเทมอย่างแอปเปิลไส้น้ำหวานนะครับ20 ลูกโดยแอปเปิลไส้น้ำหวานนะครับจะเปิดตัวในกิจกรรมเทศกาลเก็บเกี่ยวนี้จากนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆอยากวิวัฒนาการคามิชูไปเป็นคามิสึโอโรจินะครับจะต้องนำคามิชูนะครับมาเป็นคู่หูแล้วก็จับโปเกมอนประเภทมังกรนะครับ7ตัวพร้อมกับใช้ลูกอมของคาจิชูนะครับทั้งหมด400 เม็ดเพื่อวิวัฒนาการคามิชูไปเป็นคามิสึโอโรจินะครับเรียกได้ว่าร่างก่อนหน้าก็ดูวุ่นวายแล้วนะครับร่างใหม่รอบนี้เนี่ยวุ่นวายยิ่งกว่าอีกนะซึ่งแน่นอนนะครับมี Apple เปิดตัวใหม่นะครับเขาก็มาพร้อมกับโบนัสนะครับที่หากเพื่อนๆนะครับใส่ลัวมอสนะครับในเสาโปเกสต็อปจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นนะครับที่ตัว Apple เนี่ยจะปรากฏบริเวณเสาโปเกสต็อปนะครับให้เราเก็บเกี่ยวกันโดยเมื่อเราแตะที่ Apple ตรงเสาโปเกสต็อปที่มีลัวมอสนะครับก็จะสามารถ drop ไอเทมนะครับแอปเปิลแสนหวานแอปเปิลอมเปรี้ยวแอปเปิลไส้น้ำหวานหรืออาจจะเจอโปเกมอนก็ได้ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็มีเจ้าคาจิชูนี่แหละดังนั้นกิจกรรมนี้นะครับเตรียมลัวมอสกันเลยนะถัดมานะครับเป็นโบนัสอีเวนต์ของกิจกรรมนี้นะครับก็คือลูกอม2เท่าจากการจับโปเกมอนด้วยผลพายและก็ผลพายสีเงินนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับผลพายเนี่ยเมื่อเราให้โปเกมอนแล้วเราจับได้นะครับเราจะได้ลูกอม2เท่าอยู่แล้วนะและถ้าเขาให้เพิ่มอีก2เท่านะครับคูณกันแล้วเนี่ยได้ถึง4เท่าเลยนะนอกจากนี้ก็ยังเพิ่มโอกาสในการเจอ shiny ของบาเคชะแล้วก็มีนีฟนะครับแล้วก็เพิ่มการเจอแอปเปิลนะครับจากเสาโปเกสต็อปที่มีลัวมอสติดตั้งอยู่นะถัดมานะครับเป็นโปเกมอนในธรรมชาตินะครับโดยเขาไม่ได้บอกนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างแต่เขาจะยกตัวอย่างมาก็จะมีมิวแทงมิสฮันนี่มินีฟนะครับแล้วก็อาจเจอคาจิชูก็ได้นะมาถึงเรื่องเสียเงินนะครับก็คืองานวิจัยจำกัดเวลาแบบเสียเงินนะซึ่งตัวนี้นะครับนอกจากจะได้งานวิจัยแล้วนะครับยังมอบโบนัสให้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆซื้อตัวนี้จะได้รับโบนัสเมื่อใช้อุปกรณ์ปล่อยลัวมอสนะครับจะมีระยะเวลาถึง2เท่าและก็โอกาสเพิ่มขึ้นนะครับที่จะได้รับผลไม้จากเสาเกสต็อปซึ่งอาจจะ drop ได้ผลพายสีเงินหรือผลลัดทองคำก็ได้นะแต่ถ้าคนที่เป็นสายตีบอลนะการได้ผลพายสีเงินและก็ผลลัดทองคำนะครับเราอาจจะรู้สึกว่ารกกระเป๋าก็ได้นะนอกจากนี้นะครับตัวงานวิจัยที่เราได้รับนะครับเป็นแบบจำกัดเวลานะเมื่อทำเสร็จสิ้นนะครับจะมีของรางวัลเป็นผลพายสีเงิน30ลูกอุปกรณ์ปล่อยลัวมอส3ชิ้นแล้วก็การเผชิญหน้ากับคาจิชูแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเช่นเคยนะครับสามารถซื้อเป็นของขวัญให้กับเพื่อนในเกมได้โดยต้องมีระดับความสนิทสนมนะครับเป็นเพื่อนสนิทขึ้นไป ไม่สามารถขอเงินคืนได้ และก็ไม่สามารถใช้โปเกคอยซื้อได้นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับตัวงานวิจัยนี้นะครับเป็นงานวิจัยแบบจำกัดเวลานะต้องทำให้เสร็จสิ้นแล้วก็รับของรางวัลก่อนอีเวนต์จะสิ้นสุดลงนะครับซึ่งถ้าใครไม่ซื้อตั๋วนะครับก็มาหมุนเสาโปเกสต็อปกันดีกว่านะครับก็มีงานวิจัยภาคสนามนะตัวของรางวัลนะครับก็จะเป็นการเผชิญหน้ากับโปเกมอนทีมอีเวนต์ก็จะมีบาเกตชะมีคาจิชูแล้วก็มีมินีฟนะครับซึ่งไม่แน่อาจจะได้ shiny บาเกตชะกับมินีฟก็ได้นะเพราะเขาเพิ่มโอกาสในการเจอตัวสีแตกต่างเนาะสุดท้ายนะครับก็คือคำท้านักสะสมนะครับในกิจกรรมนี้นะครับจะมีคำท้านักสะสมให้ทำนะครับเน้นไปที่การจับแล้วก็การอีโบนะครับเมื่อทำเสร็จสิ้นนะครับจะมีของรางวัลเป็นอุปกรณ์ปล่อยโลมอส1ชิ้น Stardust แอปเปิลไส้น้ำหวานแล้วก็การเผชิญหน้ากับคาจิชูนะซึ่งตอนผมทำคลิปนะครับ Pokemon Go Web Store เขายังไม่ได้อัปเดตนะครับว่าถ้าซื้อตั๋วนี้เนี่ยจะมีของแถมเป็นอะไรนะแต่อาจจะได้ของแถมที่ดีก็ได้นะครับเพราะราคาตั๋วเนี่ยค่อนข้างจะแพงอยู่นะแต่สำหรับผมผมเฉยๆนะครับกับโบนัสที่เขาให้นะแต่ถ้าใครอยากได้ผลพายสีเงินแล้วก็ผลดาทองคำนะครับง่ายๆจากการหมุนเสาโปเกสต็อปนะและยังเพิ่มระยะเวลาของอุปกรณ์ปล่อยโลมอสให้เรา2เท่าด้วยนะอาจจะเป็นแรงจูงใจให้ซื้อตั๋วก็ได้นะครับโอเคครับในส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็เฉยๆนะไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เปิดตัวร่างใหม่ของเจ้าคาจิชูเนาะเป็นคามิชูแล้วก็อีโวไปเป็นคามิสึโอโรจินะครับซึ่งกิจกรรมนี้ก็น่าจะเล่นกันเพลินๆนะไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับแต่ระหว่างทางของกิจกรรมนี้นะครับในวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคมนะครับบ่าย 2:15 โมงเย็นนะมีกิจกรรมวัน Community Day นะครับของเจ้ายูนิรันนั่นเองนะดังนั้นใครไปเล่นกิจกรรมนี้นะครับก็อย่าลืมวันอาทิตย์นะมีคอมมูนะพร้อมกับโบนัส Stardust 3 เท่าจากการจับโปเกมอนด้วยก็สำหรับใครนะครับที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ